พร้อมที่จะผิวสวยหน้าใสต้อนรับตรุษจีนกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอลูกเกดนะคะ วันนี้เนี่ยหมอก็จะพามาทำความรู้จักกับการกัวซาค่ะ กัวซาเนี่ยเป็นศาสตร์ดั้งเดิมของจีนเลยนะคะ มีมามากกว่าพันปีค่ะ มีการค้นพบภาพวาดบนผนังถ้ำที่มณฑลซานซีของประเทศจีนค่ะ ว่าเขาเนี่ยใช้หินขูดตามร่างกายของมนุษย์นะคะ เพื่อใช้ในการรักษาโรคค่ะ ซึ่งในปัจจุบันการกัวซาเนี่ยก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งค่ะ กับการกัวซาใบหน้านะคะ กัวซาใบหน้าเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง กัวซาใบหน้าจะช่วยเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ ทำให้หลอดเลือดบนผิวหนังเนี่ยได้รับการกระตุ้น แล้วจะทำให้ผิวพรรณเนี่ยสดใสผ่องใสมากขึ้น หรืออีกทางนึงค่ะ สามารถกระตุ้นในเรื่องของระบบน้ำเหลือง ทำให้ขจัดของเสียออกมาได้ นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถลดอาการบวมบนใบหน้าค่ะ ลดอาการหย่อนคล้อย แล้วก็สามารถลดริ้วรอยได้ด้วย แต่ก็ยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ กับการกัวซาค่ะ กัวซาเนี่ยยังไม่สามารถทำในคนที่แบบมีสิวอักเสบเยอะ หรือว่าผิวหนังบริเวณนั้นเป็นแผล หรือตรงนั้นมีรอยฟกช้ำ อันนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับกลุ่มคนพวกนี้นะคะ ยังไงก็ตามการกัวซาเนี่ยถ้าได้ลองทำต่อเนื่องอะค่ะ ก็สามารถช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยผ่องใสมากขึ้นได้ ควรทำอย่างน้อยสักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านลองไปทำกันดู หรือว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกให้คุณหมอทำให้ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ